สวัสดีครับผม ฮ้อนแดดฮ้อนแดด นั่งหลบแดดอยู่ เอ่อ บ่ทันได้ย้ายฝั่งอยู่พี่น้อง คงสิบ่ย้ายดอก ย้ายก็คือเก็บร้านไปเลย เดี๋ยว เอาฮ่มมาทางพี้จักหน่อยก่อน แดดไล่ แดดเริ่มไล่แล้วพี่น้อง หรือสิย้ายบ่ สวัสดีทุกคนครับผม ชมบรรยากาศตาหน่อยมาขายของ ชมบรรยากาศ เห็นนะ มื้อนี้อากาศบ้านเราก็ รู้สึกว่า ยามกลางวันร้อน ยาม ยาม กลางคืน ยาม มื้อแลงมันหนาวแหม กลางวันร้อน กลางคืนมาหนาว ตอนเช้าก็หนาว ตอนเช้าก็มีหมอกครับผม ออกมาแต่เช้าเช้าพู้นพี่น้อง สั่วสิได้กลับบ้านก็ สามสี่โมงแลงพู้นล่ะ สี่ห้าโมงแลงพู้นล่ะ ลางมื้อก็ดาย อือ นั่งจั่งซี้แหล้ว นั่งขายไปเรื่อยเรื่อยพี่น้อง รถผ่านไปผ่านมา มื้อเงียบก็เงียบ มื้อ หมานก็หมาน ก็ธรรมดาล่ะครับ มื้อนี้ก็ ก็ไคแหน่อยู่ เหลือ เอ่อ เหลือจักไม้ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดก็ ยี่สิบ ยี่สิบสองไม้ครับผม อือ ก็ เหลือบ่หลายครับผม ซุมื้อ โอ๊ย เหลือเป็นสามสิบกว่าก็มีครับผม อือ มันเพิ่งมาเงียบช่วง อาทิตย์นี้ล่ะ หว่าง หลังวันอังคารมานี่ล่ะครับผม เพิ่ง เพิ่งเงียบมา ก็มีมื้อนี้แหน่บ่เงียบจักหน่อย อือ ก็พอได้อยู่มื้อนี้ บางมื้อก็ เงียบ เริ่ม เริ่ม คนก็เริ่มทยอยลงมาบ้านแล้วเนาะ ก็สิเริ่มขายดีขึ้นอยู่ดอก ตาหน่อยคิดว่าสถานการณ์นะ อืม เพราะว่าทางโรงงานระยงระยองเขาเจ้าก็เริ่มสิปิดโรงงานแล้วเนาะ มื้อนี้วันที่เท่าใด สิบเก้า สิบเก้า ยี่สิบแล้วเนาะพี่น้อง อืม โรงงานก็เริ่มทยอยปิด คนเราก็สิเดินทางมา เดิน เดินทางมาเยี่ยมบ้าน มาเยี่ยมบ้านหน้าหนาวแหม บรรยากาศดีดีครับผม มากินต้มไก่ มากินปลาเผา มากิน มาหาพ่อมาหาแม่ มาเยี่ยมลูกเยี่ยมเต้าเนาะ กลับปีใหม่ กลับสงกรานต์ ช่วงเทศกาลก็มีสองเทศกาลนี้ล่ะที่คนกลับหลาย ผู้ใดได้รับโบนัสหลายก็ยินดีด้วยครับผม เนาะ แถวระยอง แถวชลบุรี เนี่ย โบนัสหลายครับผม ได้รับโบนัสก็ใช้สอยก็ <laughs> อย่าซื้อเหล้าฉลองหลายล่ะพี่น้อง อืม ขับรถขับลาก็ระมัดระวัง เดินทางกลับมาบ้านก็เนาะ ง่วงก็อย่าขับครับผม ตาหน่อยเบิ่งข่าวมื้อวาน มื้อวานนี้เนาะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ลมลมลม ลมสิปลิว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการร่มก่อนแป๊บหนึ่ง เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดร่มแป๊บหนึ่งพี่น้อง ร่มมันสิปลิว นั่งมัดไว้ก่อน เดี๋ยวมันพัดไปใส่รถเขาเจ้าครับผม จากที่สิได้เงินสิไปซ่อมรถให้เขาเจ้าอีกเด้อ <laughs> แม่นบ่พี่น้อง ต้องระมัดระวังครับผม เราสถานการณ์มันคาดบ่ถึง มันมีโอกาสปลิวไปใส่รถเขา รถเขากำลังแล่นแรงบวกแรงปะทะ รถเขาพังมาเราก็ต้องรับผิดชอบให้เขาแม่นบ่ล่ะ อืม เพราะว่ารถเขาแล่นอยู่ถนนเนาะ มื้อหนึ่งตาหน่อยโดด โดดคว้าทางเนาะ คันซั้นแม่นถูกรถเขาเจ้า อืม ก็เนาะ ลมเริ่ม เออ ตาหน่อยว่าสิเว้าเรื่องรถเนาะ รถดัมหรือรถ อั่น รถที่มันดัมได้แหม มื้อวานตาหน่อยเบิ่งข่าว โอ้ เป็นตาย้านขนาด สะพานขาด สะพานขาด รถมาทับรถเนาะ ปานในหนังว่ะพี่น้อง ก็ขอแสดงความเสียใจกับ เอ่อ ญาติผู้เสียชีวิตนำครับผม อืม เอ้ย ก็คือว่าล่ะเนาะ อุบัติเหตุเนาะพี่น้องเนาะ น่ากลัวมาก อืม ยายสิข้ามมาหยังเนาะ เดี๋ยว บอกกับยายก่อนพี่น้อง
ที่ท่านใหญ่แค่ใส่โหลคน
หยังล่ะแม่
ด้านด้านใหญ่ไปหาโฮมแท้
เออ
เออ
พัดห่มมาแล้ว
หน้าบ้านหน้าไปถึง
นั่นเด้มาแล้ว นั่นเด้แม่น
แม่นบ่ โอ้ดีดีตัวดีนะ
เออ
เออ
มาพอดีตัวเนี่ย
ถามหาผมนั่นมาเหรอว่าสั่น
เอ อยายมาเล่นนำ
มาแตาส่งของ
เอาให้จักสองใบเนี่ยขอ
ซื้อป่าเบิดแล้ว
<laughs> เจ้า
บ่บ่มี
โอ้
มีมีคือกัน
เออ
หมดแล้วมัน
ด้วยก็ดอกก็เดียวขอขอขอบคุณค่ะ
<laughs>
มีมีมีแตะแบงเงินอยู่เฮียน เดี๋ยวเอามา
เออ
อืม
ไปฮับ ไปฮับลูกก่อน ไปฮับลูกมาแต่โรงเรียน
ยาย
พูดเสผมบอกแม่บออืมเจ้าจะไปหับโอ้
เออ แม่น จังมาใหม่
เออเออ
มาที่พาข้าม
<laughs>
บ่ยากดอกรู้กันเออ
ถนน
ยายเลามา
เหลี่ยมตานะเดี๋ยวนี้นะ
ผู้เฒ่านะพี่น้อง ข้ามถนนแพรวาก็เห็นบ่ แพรวาเลาก็เอาเลาข้าม เลาตาบ่ดีผู้เฒ่า มาซื้อไส้กรอกไปกิน ลางเทื่อตาหน่อย อันนั้นตาหน่อยก็เอาไปให้เพิ่น อือ เพิ่นสิมาแลกตังแหม <laughs> ผู้เฒ่า สิมา เลามา เคยมาแลกตังนำแพรวาตลอดแหม แต่ว่าแพรวาบ่ได้เอาตังมานำ
อืม
อือ ก็จั่งสิ
ไม่แล้วไหม
เอามา เอามาให้เลาแลกผู้เฒ่าเนาะพี่น้อง
เลิกไปหาเรียกใส่แล้ว
ไป จักสิไปหาแลกไสแล้ว โอเค ไปก่อน เมื่อกี้ก็ให้เลาไปสองไม้ <laughs> สวัสดีครับ
อิหยังว่าน้ำล้นหยัง